คลิปนี้แม่มุ้ยขออนุญาตตอบคอมเมนต์ U437 นะคะ U437 ถามว่า FC มาหาใส่ปลอกปากได้ไหมครับ เดี๋ยวแม่มุ้ยจะเรียกกัญชาออกมานะชา อันนี้คือแม่เปิดประตูไว้นะคะ แต่ถ้าแม่ไม่เรียกเขาก็ไม่ออก ชามาหาแม่เร็ว เล่นตัว เล่นตัวว่ากัญชามาหาแม่เร็ว ชา กัญชามาหาแม่หน่อย อ่ะมาละสุดหล่อสุดหล่อของแม่มุ้ยมาละอ่ะมาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่ <laughs> แกล้งมาหาแม่เร็วมา มาเร็วมาเร็วอ่ะถ้าลูกไม่มาหาเราก็หันกล้องไปหาลูกนะคะเราอย่าไปเรื่องเยอะกับลูกนะอ่ะถ้าลูกไม่มาหาเราก็หันกล้องหาลูกนะแม่ๆนะโอเคนะอ่ะมานั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆนั่งลงเป็นไงตัวเขาใหญ่นะคะจะบอกว่า FC ที่มาหาเขาแต่ละคนนะแต่ละท่านนะจะบอกเลยว่าถ้าได้เจอกัญชานะคะจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ากัญชาตัวใหญ่กว่าในคลิปนะคะกัญชาตัวใหญ่กว่าในคลิปเดี๋ยวแม่มุ้ยจะให้กัญชานั่งลงนะ แล้วดูนะคะถ้า FC มาหาใส่ปลอกปากได้ไหมใส่ได้ใส่ได้นะอ่ะ <laughs> ขี้เกียจซะงั้น ขี้เกียจซะงั้น FC มาหาใส่ปลอกปากใส่ได้นะคะแต่ FC จะกล้ากอดน้องไหมจะกล้ากอดน้องไหมไหนไหนซาวเสียงกันหน่อยจะกล้ากอดน้องไหมถ้าเกิดเจอน้องแบบนี้กำลังใส่ปลอกนึกภาพตามแม่มุ้ยนะกำลังใส่ปลอกปากอยู่แล้วก็กัญชาสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อน เจอแบบนี้ จะตกใจไหมจะบอกว่าห้ามตกใจนะคะห้ามชักมือกลับแล้วก็ห้าม คือห้ามกระตกกระตากเลยก็คือจะต้องอยู่อย่างนั้นเลยแต่ว่าแม่มุ้ยจะบอกว่า FC ที่มาหาน้องอ่ะแม่มุ้ยพาออกมาก็คือไม่ได้ใส่ปลอกปากนะ ไม่ได้ใส่ปลอกปากนะคะน้องก็อยู่แบบนี้เลยแต่อยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ FC นั่งที่เก้าอี้แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่ต้องใส่ปลอกปากเลยเพราะอะไรเพราะว่าแม่มุ้ยมีโซ่กระตุกอ่ะแม่มุ้ยมีโซ่กระตุกแค่แม่ดึงอ่ะน้องดื้อน้องต้องหยุดแล้วน้องจะไม่สามารถขืนแม่ได้นะคะแม่มาตอบแล้วนะใส่ปลอกปากได้ไหมใส่ปลอกปากได้แต่ถ้าเกิด FC จะเข้ามากอดน้องเป็นอย่างเงี้ยกัญชารักแม่ไหมรักแม่ไหมรักแม่ให้ดูก่อนเร็ว รักแม่เนี่ย รักแม่แบบนี้แล้วก็สวัสดีครับแบบนี้สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนกัญชาสวัสดีครับ แบบเนี้ยห้ามกลัวห้ามกระตกกระตากให้ดูเลยนะคะว่าน้องนะคะก็คือได้หมดแต่ว่าห้ามกระตกกระตาก จะใส่ปลอกปากก็ได้หรือไม่ใส่ปลอกปากแม่มุ้ยก็พาออกมาแบบนี้นะแม่มุ้ยมาตอบให้หายข้องใจแล้วนะคะก็คือใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะเพราะว่าแม่มุ้ยเอาน้องอยู่นะแม่มุ้ยเอาน้องอยู่นะคะแต่ห้ามกลัวกันนะห้ามกลัวกันนะห้ามแบบว่า ทำตัวมีพิรุธอะไรอย่างนี้นะโอเคนะคะแม่มุ้ยมาตอบข้อสงสัยแล้วนะ